ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ mindmap สรุปวิชาคณิตศาสตร์หรือ Math นะครับ ก็เป็นอะไรที่มันใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับ อย่างหัวข้อเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบ Metric นะครับ ระบบแบบชั่งตวงวัดอะไรแบบนี้นะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าพอเราใช้ mindmap เป็นตัวช่วยในการสรุปเนี่ยหนึ่งเราเห็นการใช้หน่วยต่างๆ ที่มันไม่เหมือนกันอยู่ในแผ่นเดียวนะครับ เราเห็นการ convert การแปลงหน่วย อย่างเช่น เรามาดูที่ระบบอ่ะในนี้ก็จะมีเรื่องของ mass มี length แล้วก็ volume นะครับ mass ก็เป็นเกี่ยวกับน้ำหนักนะ มีหน่วยเป็นอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถให้เด็กได้รู้จักในเรื่องของกิโลกรัมกรัมนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนหน่วยก็หมายความว่า หนึ่งกิโลมีพันกรัมอะไรแบบนี้ เราก็จะเขียนไปด้วยกันแล้วก็ระบายสีสนุกไปด้วยกันก็ยังได้เลยนะครับ หาของมาชั่งวัดจริง ๆ ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของความยาวนะครับ ความยาวมีหน่วยเป็นอะไรครับกิโลเมตร เมตร แล้วก็เซนติเมตรนะครับ เราเปลี่ยนได้ยังไง หนึ่งกิโลเมตรมีพันเมตร หนึ่งเมตรมีร้อยเซนเห็นไหมเห็นภาพค่อนข้างแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ volume นะครับ ปริมาตรก็มีหน่วยเป็นลิตรกับมิลลิลิตรใช่ไหมครับ ก็เห็นเลยว่า หนึ่ง ลิตรมีเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร พอเราทำเสร็จปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่ mindmap จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความเชื่อมโยงได้ดีเลยนะครับ เราจะเห็นว่า เฮ้ย หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง กิโลเมตร หนึ่ง ลิตรเนี่ย พอมันแปลงไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ เห็นไหมครับ เห็นความเชื่อมโยงคราวนี้เด็กจะจำได้ค่อนข้างง่ายแล้ว หนึ่ง กิโล หนึ่ง กิโลกรัมก็เป็น หนึ่งพัน กรัม หนึ่ง กิโลเมตรก็เป็น หนึ่งพัน เมตร หนึ่ง ลิตรก็เป็น หนึ่งพัน มิลลิลิตร เห็นไหมครับ นี่เป็น หนึ่ง แผ่นที่สมมุติเด็กทำโจทย์เรื่องนี้อยู่ เราแปะแผ่นนี้ไว้ที่โต๊ะเนี่ยเขามองปุ๊บเขาก็สามารถที่จะทำโจทย์เรื่องนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับอ่ะลองเอาไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ